สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักศึกษาและผู้สนใจทุกท่าน เข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในวิชา คุณธรรมและจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลครับ โดยวิชานี้เนี่ยถูกจัดทำขึ้นโดย สาขาวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ซึ่งวิชานี้เป็นวิชาที่ถูกจัดทำขึ้นมาใหม่ จัดอยู่ในหมวดการศึกษาทั่วไป โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนา soft skill ให้กับนักศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้คุณธรรม และจริยธรรมให้กับผู้สนใจทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนรู้เกี่ยวกับคุณธรรมและจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ครับสำหรับเนื้อหาในวิชานี้ ประกอบไปด้วยหัวข้อที่หลากหลาย ตั้งแต่เนื้อหาเบื้องต้นในบทที่ 1 ซึ่งจะกล่าวถึงจริยธรรม และบรรทัดฐานทางจริยธรรมครับ ต่อไปยังบทที่ 2 ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎความเป็นเจ้าของสำหรับในบทที่ 3 นั้น จะเป็นประเด็นในเรื่องของจริยธรรมกับสื่อออนไลน์ และในบทที่ 4 จะแสดงให้เห็นถึงจริยธรรมกับภัยคุกคาม และการโจมตี ส่วนในบทที่ 5 นั้นนะครับ เกี่ยวกับจริยธรรมกับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ และสุดท้ายในบทที่ 6 ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ AI และจริยธรรมครับสำหรับในคลิปนี้จะมีเนื้อหาเป็นเช่นไรนั้น เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งประเด็นสำคัญในหัวข้อ การสร้างเนื้อหาด้วย AI ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า และกำลังเปลี่ยนแปลงวิธีการสร้างเนื้อหาในหลาย ๆ ด้านแต่ก็เช่นเดียวกับเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่ก่อให้เกิดข้อกังวลทางจริยธรรม ที่ต้องได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบ ประการแรกเราต้องพิจารณาถึง อคติในเนื้อหาที่สร้างโดย AI เครื่องมือสร้างเนื้อหาด้วย AI เช่น ChatGPT ถูกฝึกฝนจากข้อมูลจำนวนมากที่มาจากแหล่งต่างๆ บนอินเทอร์เน็ต ซึ่งข้อมูลเหล่านี้อาจมีอคติซ่อนอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเชื้อชาติ เพศ หรือประเด็นทางสังคมอื่น ๆ อคติที่ฝังอยู่ในข้อมูลการฝึกฝนนี้ สามารถสะท้อนออกมาในผลลัพธ์ที่ AI สร้างขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่การเลือกปฏิบัติ หรือการให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องผู้พัฒนา AI จำเป็นต้องใช้ความระมัดระวังในการเลือก และกรองข้อมูลที่ใช้ในการฝึกฝน เพื่อให้แน่ใจว่าผลลัพธ์ที่ออกมา จะมีความยุติธรรมและปราศจากอคติ อีกประเด็นที่สำคัญคือ การใช้งานที่ผิดและการละเมิดเครื่องมือ AI Generators AI สามารถถูกนำมาใช้เพื่อสร้างเนื้อหาที่มีเจตนาร้าย เช่น การเผยแพร่ข้อมูลที่ผิดพลาดข้อความที่เหยียดเชื้อชาติ หรือเพศ หรือเนื้อหาที่ก่อให้เกิดความรุนแรงในสังคมการขาดข้อจำกัด ในประเภทของคำถามที่ผู้ใช้สามารถถาม AI ทำให้บุคคลที่มีเจตนาร้าย สามารถใช้ AI ในการเรียนรู้วิธีการทำกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย เช่น การสร้างระเบิด หรือการขโมย ข้อมูลการมีมาตรการป้องกันและการควบคุมการใช้งาน AI อย่างเข้มงวด จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อป้องกันการใช้งาน ในทางที่ไม่เหมาะสม นอกจากนี้ยังมีการตรวจจับการลอกเลียนแบบด้วย AI ที่เป็นปัญหาอีกประการหนึ่งการใช้ AI ในการสร้างเนื้อหาอาจกระตุ้นให้เกิดการลอกเลียนแบบได้มากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากต่อการตรวจจับในปัจจุบันเครื่องมือเฉพาะทางเช่น Chat Zero และ AI Text Classifier ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อแยกแยะระหว่างข้อความที่เขียน โดยมนุษย์ และข้อความที่สร้างโดย AI อย่างไรก็ตามการป้องกันการลอกเลียนแบบที่เกิดจากการใช้ AI อย่างต้องการการพัฒนาต่อไป เพื่อให้มีความแม่นยำและครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ประเด็นเรื่องความเสี่ยงด้านความปลอดภัย ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามแฮกเกอร์สามารถใช้ AI เพื่อสร้างข้อความสแปมหรือโค้ดที่เป็นอันตราย และอาจนำไปสู่การโจมตีทางไซเบอร์ที่มีผลกระทบต่อองค์กร หรือบุคคลในวงกว้างมากขึ้น นอกจากนี้ผู้ใช้อาจไม่รู้ตัวว่าตนเองป้อนข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลธุรกิจที่ละเอียดอ่อนให้กับ AI ซึ่งข้อมูลเหล่านี้อาจถูกนักพัฒนานำไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม ดังนั้นการใช้ AI ในการสร้างเนื้อหาจึงต้องมีการควบคุมอย่างเข้มงวด และผู้ใช้ต้องมีความระมัดระวังในการป้อนข้อมูล ข้อกังวลทางกฎหมายก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องได้รับการพิจารณาเนื้อหาที่สร้าง โดย AI ก่อให้เกิดคำถามว่าใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ผู้ที่สั่งการให้ AI สร้างเนื้อหาหรือผู้ที่ให้ข้อมูลในการฝึกฝน AI กรมลิขสิทธิ์ของสหรัฐอเมริกาได้ประกาศว่าเนื้อหาที่สร้างโดย AI เช่นภาพจาก Midjourney จะไม่ได้รับการคุ้มครองโดยกฎหมายลิขสิทธิ์ เนื่องจากไม่ใช่ผลงานที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งหมายความว่าผู้ที่ใช้ AI ในการสร้างเนื้อหาต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ สุดท้ายนี้การสร้างเนื้อหาด้วย AI ยังมีผลกระทบต่อแรงงาน ในอุตสาหกรรมการเขียนการแก้ไข และการบริการลูกค้า AI อาจทำให้เกิดการแทนที่งานของมนุษย์ในบางส่วน ซึ่งส่งผลกระทบต่อการจ้างงานและความมั่นคงทางอาชีพ นอกจากนี้การพึ่งพา AI มากเกินไปอาจทำให้เราสูญเสียการสนทนาแบบมนุษย์ต่อมนุษย์ที่แท้จริง และส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในสังคม ทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นว่าแม้ AI จะเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ และมีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ ด้านของการสร้างเนื้อหาแต่เราก็ต้องพิจารณาข้อกังวลทางจริยธรรมและกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างรอบคอบเพื่อให้การใช้ AI เป็นไปในทิศทางที่รับผิดชอบ และเป็นประโยชน์ต่อสังคม จากเอกสารประเด็นอื่น ๆ เกี่ยวกับจริยธรรมของ AI ในหัวข้อการสร้างเนื้อหาด้วย AI ได้กล่าวถึงข้อกังวล ด้านจริยธรรมหลายประการที่เกี่ยวข้องกับการใช้ AI ในการสร้างเนื้อหา โดยเฉพาะเครื่องมือที่ใช้สร้างข้อความภาพหรือเสียงข้อกังวลหลักได้แก่อคติในการสร้างเนื้อหาการลอกเลียนแบบ และการใช้งานในทางที่ผิด ซึ่งอาจนำไปสู่ผลกระทบที่ร้ายแรงเช่น การเผยแพร่ข้อมูลที่ผิดการทำลายชื่อเสียง และแม้กระทั่งการยั่วยุให้เกิดความรุนแรง 1. อคติในเนื้อหาที่สร้างโดย AI เนื้อหาที่สร้างโดย AI มักมีความเสี่ยงที่จะสะท้อนอคติที่มีอยู่ในข้อมูลที่ใช้ในการฝึกอบรม ซึ่งอาจทำให้คำตอบหรือข้อมูลที่ AI สร้างขึ้นมีลักษณะที่ไม่เป็นธรรม หรือมีอคติทางเชื้อชาติ หรือเพศการเลือกใช้ข้อมูลที่เหมาะสมในการฝึก AI เป็นสิ่งสำคัญในการลดอคติเหล่านี้อย่างไรก็ตาม การจัดการข้อมูลที่ใช้ในการฝึกฝน AI เป็นเรื่องท้าทายเนื่องจากข้อมูลที่ใช้มาจากแหล่งต่างๆ บนอินเทอร์เน็ต ซึ่งอาจมีความลำเอียงแฝงอยู่ 2. การใช้งานในทางที่ผิด เครื่องมือ AI เช่น ChatGPT สามารถถูกนำไปใช้สร้างเนื้อหาที่มีเจตนาร้าย เช่น การเผยแพร่ข้อความเหยียดเพศ หรือเชื้อชาติ รวมถึงข้อมูลที่ก่อให้เกิดความไม่พอใจ หรือยั่วยุให้เกิดความรุนแรงนอกจากนี้ AI ยังอาจถูกนำไปใช้ในการปลอมแปลงตัวตน หรือขโมยข้อมูล ซึ่งสร้างความกังวลด้านความปลอดภัย ดังนั้นการพัฒนา AI จึงต้องมีมาตรการป้องกันที่เข้มงวดเพื่อให้แน่ใจว่าเทคโนโลยีจะไม่ถูกใช้ในทางที่ผิด 3. การลอกเลียนแบบ AI สามารถกระตุ้นให้เกิดการลอกเลียนแบบเนื้อหาได้ โดยเฉพาะในวงการศึกษานักเรียนหรือผู้เขียน อาจใช้ AI เพื่อสร้างเนื้อหา โดยไม่ใช่ความคิดของตนเองทำให้การตรวจจับการลอกเลียนแบบเป็นเรื่องยากมากขึ้นมีการพัฒนาเครื่องมือเฉพาะทางเช่น Chat Zero เพื่อช่วยแยกแยะระหว่างข้อความที่เขียน โดย AI กับข้อความที่เขียน โดยมนุษย์แต่ก็ยังคงมีข้อจำกัดในการตรวจสอบ 4. ความเสี่ยงด้านความปลอดภัย แฮกเกอร์สามารถใช้เครื่องมือ AI เพื่อสร้างข้อความที่เป็นอันตราย เช่น การเขียนโค้ด เพื่อโจมตีทางไซเบอร์ นอกจากนี้ผู้ใช้อาจป้อนข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลสำคัญลงในเครื่องมือ AI ซึ่งทำให้ข้อมูลเหล่านี้เสี่ยงต่อการถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด 5. ข้อกังวลทางกฎหมาย การสร้างเนื้อหาโดย AI ยังส่งผลกระทบต่อกฎหมายลิขสิทธิ์ เช่น ใครเป็นเจ้าของเนื้อหาที่ AI สร้างขึ้น การสร้างภาพเพลงหรือบทความด้วย AI ทำให้เกิดข้อกังวลว่าเนื้อหานั้น จะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายลิขสิทธิ์ หรือไม่เนื่องจาก AI ไม่ใช่มนุษย์การกำหนดสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาจึงต้องได้รับการพิจารณาอย่างละเอียด 6. ผลกระทบต่อแรงงาน AI มีศักยภาพในการทำงานอัตโนมัติในหลายหน้าที่เช่น การเขียนการแก้ไข และการบริการลูกค้า ซึ่งอาจส่งผลต่อการจ้างงานในบางอุตสาหกรรมการแทนที่มนุษย์ด้วย AI อาจทำให้เกิดการสูญเสียงานและสร้างความไม่มั่นคงในสังคม นอกจากนี้การพึ่งพา AI มากเกินไปอาจส่งผลให้เกิดการสูญเสียปฏิสัมพันธ์แบบมนุษย์ต่อมนุษย์ ในกิจกรรมทางสังคม สรุปแล้วการใช้ AI ในการสร้างเนื้อหามีทั้งประโยชน์และความท้าทายด้านจริยธรรม การจัดการกับปัญหาเหล่านี้ ต้องอาศัยการควบคุม และกำกับดูแลที่เหมาะสม เพื่อให้แน่ใจว่า AI จะถูกใช้ในทางที่ปลอดภัย และมีความรับผิดชอบ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และเข้าใจในประเด็นจริยธรรม ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเนื้อหาด้วย AI มากขึ้นครับ
ครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้จากเนื้อหาที่ได้แสดงไป ท่านผู้เข้ารับฟังและเรียนรู้คงได้ประเด็นมุมมองใหม่ หรืออาจมีแนวคิดที่หลากหลาย ในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรม ที่มีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี รวมถึงได้ข้อคิด ข้อสังเกตที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งสามารถนำไปขบคิดอภิปรายต่อในชั้นเรียน หรือแม้กระทั่งถกกันในระหว่างกลุ่มเพื่อนๆครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการแตกประเด็นคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่น่าสนใจให้มากๆยิ่งขึ้นไปอีกครับ และสำหรับคลิปนี้นั้น ก็คงจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณนักศึกษา และผู้สนใจเข้าร่วม เข้ารับฟังทุกท่านครับ ขอบคุณครับ